อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำไกด์เกี่ยวกับ quest ที่มันต้อง เกี่ยวกับพวกเข็มทิศนาฬิกาแล้วให้เราไปตรงจุดๆนั้นเนี่ย มันยังมีหลายคนเนี่ยที่ยังไม่เข้าใจว่า quest เนี่ยต้องทำยังไงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันครับผม เมื่อเราเข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องสังเกตก่อนนะครับผมก็คือ มันจะเป็น quest ของแบบคล้ายๆกับ ประมาณนี้ครับของพวก bio แบบนี้ก็มีครับเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายที่ว่า mark ให้เรา mark ลงเนี้ยให้เรามาที่ แผนที่นี้แล้วก็ให้เราเนี่ยค้นหา แล้วก็ให้สังเกต ที่เครื่องหมายแบบเนี้ยให้เราวิ่งไปตามเข็มทิศเนี่ยให้เราไปค้นหาสิ่งของนั้นๆจุดนั้นๆเนี่ยประมาณเนี้ยครับผมเราก็จะผ่าน quest นี้ได้ซึ่ง มันก็อาจจะมี quest แบบของ bio แบบนี้ก็มีเนี่ยครับผมมันก็แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นมาให้เราหรือสุ่มมาก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนเจอ quest เหมือนตรงมุมเนี้ยครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับผมเนี่ย หรือแบบที่ผมกดเข้าไปแบบเนี้ยแล้วแต่นะครับผมถ้ามันมีอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คนจะเล่นกันไม่ถูกสิ่งแรกเลยนะครับผมที่เพื่อนๆจะต้องสังเกตเพื่อนๆดูตรงมุมจอข้างบนนี้นะครับ เนี่ยที่ผมเอาเมาส์ไปชี้เห็นไหมครับถ้าผมไม่ชี้ ถ้าผมกด Tab นะครับผมกด Tab มันก็จะขึ้นแบบนี้มาเห็นไหมครับเหมือนเราเลือกเป้าหมาย auto อัตโนมัติเห็นไหมครับ เราก็สามารถคลิกซ้ายคลิกขวาตีได้เลยนะครับผมแต่ในกรณีแบบนี้มันให้เราเนี่ยให้วิ่งไปตามเครื่องหมายตรงนี้ซึ่งวิธีหายังไงเราสังเกตตรงร่องตรงนี้ดีๆนะ เห็นนะครับ มันจะอยู่ระหว่างเป็นกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราหันมาเงี้ยเวลาเราเจอแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยคืออะไรตรงนี้ก็คือข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีหีบสมบัติถ้าเราวิ่งไปเราจะมีหีบสมบัติแต่จะเก็บได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งว่ากันอีกที อีกเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้วิธีหา quest แบบนี้ง่ายๆครับสมมุติว่าผมอยู่ในสถานที่ที่หนึ่ง สังเกตนะครับผมถ้าผมออกห่างจาก ตัว ที่มันจะเป็นเครื่องหมายเนี่ยมันก็จะเริ่มจางลงสมมุตินะครับผมสมมุติว่า ผมรู้แล้วว่าไอ้ quest เนี่ย เข็มทิศตรงเนี้ย มัน mark อยู่ตรงนี้สมมุติผมรู้นะผมรู้แล้วว่า mark อยู่ตรงนี้ สมมุติว่าผมรู้แล้วผมกด M ขึ้นมาผม mark ช่วย mark เสริมไว้ตรงนี้ด้วย กันแบบค้นหาแล้วผมก็วิ่งมาไม่ว่าจะ map อะไรก็แล้วแต่นะครับผมพอผมวิ่งมาปุ๊บสังเกตไหมครับตรงเนี้ยจากที่มันไม่มีมันก็จะเริ่มจางๆขึ้นมา เห็นไหมครับมาแล้วมันก็จะมีหัวอย่างนี้ถ้ามันยังไม่มีทีนี้มันจะมีบาง quest ประเภทแบบว่าถ้าเราไปแล้วยังไม่มีเนี่ยสิ่งแรกเลยให้เราวิ่งไปให้ไอ้แถบเข็มทิศข้างบนเนี่ยมันชัดซะก่อนนะครับผมพอมันชัดเนี่ยสมมุติว่าคุณมาแรกๆเนี่ยคุณอาจจะยังไม่มีก็ได้คุณอาจจะต้องวิ่งวน แต่ให้เรารู้แล้วว่าถ้ามันเริ่มชัดอยู่แถวนี้ ก็ให้รู้แล้วเริ่ม mark มันอยู่แถวนี้เนี่ยมันเริ่มชัดแล้ว พอมันเริ่มชัดปุ๊บ ค้นหาครับ ค้นหาจริงๆคุณก็คงเห็นแล้วแหละผมวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสมมติเราวิ่งมาที่ map ไหนแบบหนึ่งเนี่ย เราหันไป ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ยังไม่ใช่ อย่างนี้ยังไม่ใช่นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยสมมติตรงกลางเป๊ะ ผมไปตรงนี้ก่อน สมมติมันชี้มาอย่างนี้ เรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงทางขวาเราสมมตินะครับ เพราะว่า map แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันสมมติเราวิ่งมาใช่ป่ะ เราวิ่งมาปุ๊บ มันขึ้นปุ๊บปุ๊บ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยคือเรามาถูกที่แล้ว ทีเนี้ยก็ให้เราสังเกต ด้วยตัวเราเองนะครับผม เราก็หมุนซ้ายหมุนขวามองซ้ายมองขวาวิ่งไปวิ่งมา เอ๊ะ อยู่ตรงไหนว่า ไอ้กล่องนี้ไม่ใช่นะ ไอ้กล่องนี้เดี๋ยวผมพาไปดู ก็วิ่งซ้ายวิ่งขวา พอคุณมาถึงจุดที่มันกระพริบทองทองเนี่ย แสดงว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องมีแบบนี้ เนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ จุดทองทองเนี่ย จุดเล็กๆตรงเนี้ยครับผม มันจะเป็นจุดคล้ายๆกับถ้าเป็น quest บาง quest เนี่ยมันรอให้บอสตรงเนี้ยเกิดนะครับผม แต่ quest เนี่ยมันไม่ใช่รอให้บอสเกิดวิธีทำยังไง อันเนี้ยเข้าประเด็นละ วิธีทำเนี่ยส่วนใหญ่คนมา เอ๊ะทำไมกด F ไม่ไป กดซ้ายกดขวาก็ไม่ไปไม่ได้สักที หรือต้องไปซื้อจอบ หรือต้องไปซื้ออะไรมาจริงๆ ไม่ใช่ครับผม วิธีเดียวกันหมดครับ วิธีกดก็คือ 1 กด Ctrl ขึ้นมา ให้ลูกศรเมาส์มันขึ้นมา แล้วเอาเมาส์เนี่ยเขี่ยไปช้าๆ เขี่ยไปจนขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวผมบอกสัตว์เลี้ยงออกก่อนครับ คุณเขี่ยไป เนี่ย เขี่ยไปอย่างนี้ พอคุณเขี่ยมา มันจะขึ้นชื่อ เห็นไหมครับ มันบอกว่าให้เราเนี่ยใช้วิธีการคลิก มันบอกให้คลิกขวา แต่ก่อนที่เราจะคลิกขวาได้เนี่ย ให้เราคลิกซ้ายไปทีหนึ่ง ให้มันขึ้นมา เห็นไหมครับ ให้เราคลิกซ้ายไป ให้มันขึ้น quest ตรงนี้มา ให้เรามั่นใจ เห็นไหมครับ พอเราคลิกซ้ายตรงนี้ทีหนึ่งปุ๊บ ให้เราคลิกขวา แค่นี้เอง จบ รวดเดียว จบ จบแล้ว แล้วเราก็กด F แล้วแต่พื้นที่ แต่ส่วนใหญ่แล้วหลังจากคลิกซ้ายคลิกขวา มันก็จะให้กด F นะครับผม แค่นี้ จบแล้ว ครับผม ไม่มีอะไรแล้ว เป็น quest ที่ มันเป็นเทคนิคและขั้นตอนง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รู้หลายคนเนี่ยมีเยอะมากนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมเองก็ได้มาทำตัวอย่างให้ดูสัก quest หนึ่ง แล้วก็วิธีทำเนี่ยเหมือนกันหมด ถ้าคุณเจอ quest อะไรที่ให้มาค้นหาเข็มนาฬิกาเนี่ย แค่ เนื้อ quest อาจจะแตกต่างกันออกไป แล้วแผนที่อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่วิธีทำเหมือนกันหมดเลยครับผม ก็คือต้องเอาเมาส์ไปคลิกซ้ายตรงนั้นก่อน วิ่งไปตามแผนที่ให้เจอก่อน สิ่งสำคัญ อันนี้สำคัญกว่า นะครับผม เพราะว่า สิ่งที่สำคัญเลยคือคุณต้องวิ่งไปตาม แผนที่ก่อนเพื่อจะให้ไอ้ตรง ที่เกี่ยวกับ mark แผนที่ที่อยู่บนมุมจอที่ผมเล่าให้คุณฟังทีแรกอะตรงนั้นอะให้มันขึ้น ให้มันอยู่ในระยะที่ว่าเนี่ยประมาณนี้แหละอยู่แถวนี้แหละประมาณนี้เจอพอคุณเจอปุ๊บคุณก็สำรวจแถวนั้นเลยว่าไอ้มันมีจุดทองทองอยู่ตรงไหนพอมันมีคุณก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆมันพอคุณเจอแล้วคุณก็ คลิกซ้ายทีหนึ่งพอคลิกซ้ายเสร็จ มันก็จะบอกว่าเนี่ยให้เราคลิกขวาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่นี้ก็ถือว่า เราสำเร็จ quest ที่เกี่ยวกับแผนที่และจบแค่นี้ครับไม่มีอะไรไม่ต้องไปกังวลอะไรอีกเลยครับผม นี่ก็เป็น quest bio ที่เกี่ยวกับ ต้องหาจุด
Hold on, Sister Chixia.
เข็มทิศนั่นเองนะ ครับผม
We're on our way.
Only with the lunar mirror of distant dreams. What's up with
Master! Master!
โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าเราสำเร็จแล้ว พอเรากด M ขึ้นมาเราก็จะเห็นกระดาษตรงนี้ให้เราไปส่งอีกทีหนึ่งซึ่ง quest อันนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับผมจะบอกไว้ลืมบอก นะครับผมมันเป็น quest ของอันนี้ต่อจากอันนี้เพื่อเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เพื่อนเนี่ยวิ่งมาจุดแบบนี้แบบที่ผมเลยก็คือเริ่มต้นเลยก็คือ เมื่อคุณรับ quest เมื่อกี้นี้แล้วคุณก็จะต้องมารับแถวนี้รับแถวนี้แล้วก็จะวิ่งมาตรงนี้แหละ นะครับผมนี่ก็คือสำเร็จแล้วผมก็จะไปส่ง quest แล้วนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้สมมุติว่าคุณรับ quest ที่4มานะครับผมจำไว้นะครับผมว่า quest เนี่ยมันจะให้คุณ mark หา mark เกี่ยวกับเข็มทิศเนี่ยแล้วก็วิธีทำก็คือเหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นวิ่งมาในจุดที่มัน mark ไว้ตรงนี้วิ่งมาให้ถึงก่อนแล้วพอตรงนี้เริ่มสว่างปุ๊บเราก็เริ่มค้นหาเราก็หันไปหันมาเนี่ยพอมันขึ้นเครื่องหมาย mark ตรงนี้มาก็แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเราก็ค้นหาตรงไหนที่มีจุดอะไรประหลาดประหลาดสีทองทองหรือตรงที่ผมเล่าให้ฟังทีแรกอะที่ว่าเป็น พื้นที่ ที่เป็นเข็มทิศเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ได้เป็นสีทองทั้งหมดมันอาจจะเป็นหลุมตรงเนี้ยนะครับสว่างสว่างคุณก็แค่วิ่งไปใกล้ๆเหมือนกันมันก็จะเป็นสีทองทองแล้วก็คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาแค่นั้นเองครับผมส่วนไอ้รูปแผ่นกล่องแบบเนี้ย มันหมายความว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันซ่อนอยู่แบบเนี้ยครับผมเราก็จะเจอกล่อง ซึ่งอาจจะต้องมีกุญแจหรืออะไรในอนาคต นะครับผม มันก็จะมีรูปกล่องเราก็กดได้อย่างนี้เห็นไหมครับพอเรากดแล้ว เราก็กด ตัว B ขึ้นมาดูหรืออาจจะยังไม่มีอะไรให้กดตรงนี้ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกับสะสมหีบสมบัติอะไรประเภทนี้ถ้าคุณวิ่งไปที่ไหนเจอแบบนี้คุณก็วิ่งเข้าไปได้เลยนะครับผมถ้ามันไม่ได้บังคับว่าต้องเอากุญแจเปิดอะไรเงี้ยคุณก็คลิกซ้ายเห็นไหมครับเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็คลิกขวาแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันจบเรียบร้อยสำหรับภารกิจวันนี้ของเรานะครับผมวันนี้ก็ต้องจากกันไปแต่ถ้าครั้งหน้ามีอะไรดีๆเรามาเจอกันอีกนะครับผมว่าจะพาไปดูระบบบ้านซะหน่อยนะครับผมว่าเพราะว่าผมก็ได้สร้างบ้านไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะพาไปลงดันเจียนด้วย วันนี้ก็ต้องจากกันไปแล้วนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบสวัสดีครับ